ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ใครที่รอคอยในส่วนของบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทนะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ และติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารหลังจากที่ภาคประชาชนได้มีการดำเนินการ แล้วก็มีการเสนอในส่วนของรัฐสภามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและก็บำนาญพื้นฐานแห่งชาติ ในส่วนของภาคประชาชนเป็นการพัฒนากฎหมายจากพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. 2546 โดยมีสาระสำคัญก็คือ การพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท ให้เป็นระบบบำนาญประชาชนทั่วหน้าในอัตรา 3,000 บาท ทุกคนนะคะ และก็ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้รับสิทธินี้ อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วก็สังคมไทย วันนี้มีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมจากเพจบำนาญแห่งชาติมาฝากคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทั้งช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ใครที่รอคอยติดตามในส่วนของการพัฒนากฎหมายจากพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. 2546 โดยมีสาระสำคัญก็คือการพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท เป็นระบบบำนาญประชาชนทั่วหน้าในอัตราไม่ต่ำกว่าเส้นความจนของทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อเป็นหลักประกันได้นะคะให้กับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมไทย หรือว่าผลักดันบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท 60 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะเพจบำนาญแห่งชาติก็ได้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทางเพจว่าตอนนี้ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้วและได้เวลาล่ารายชื่อค่ะหลังจากที่ความคืบหน้าล่าสุดผ่านเพจบำนาญแห่งชาตินะคะเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 เครือข่ายประชาชนหรือว่าเครือข่ายภาคประชาชนได้ไปยื่นรายชื่อผู้ริเริ่ม 20 รายชื่อนะคะเพื่อขอเสนอร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและก็บำนาญแห่งชาตินะคะของภาคประชาชนที่อาคารรัฐสภาตอนนี้นะคะล่าสุดทางภาคประชาชนได้รับหนังสือตอบกลับจากรัฐสภามาแล้วเรื่องที่ขอริเริ่มเข้าเกณฑ์ในการเสนอกฎหมายตามมาตรา 3 ว่าด้วยเรื่องสิทธิและก็เสรีภาพของพี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญกำหนดนะคะจึงเชิญชวนให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาร่วมการลงลายมือชื่อเสนอกฎหมายนะคะซึ่งรายละเอียดของผู้ริเริ่มและก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและก็บำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับมีขึ้นไว้ที่เว็บไซต์ของรัฐสภาเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปลงลายมือชื่อด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเพื่อสนับสนุนในส่วนของบำนาญถ้วนหน้าค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่สนใจนะคะก็อยากจะร่วมเสนอข้อกฎหมายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีหลักประกันรายได้แบบรายเดือนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมีเพียงพอต่อการยังชีพขั้นพื้นฐานและไม่ต้องพึ่งในส่วนของเงินสงเคราะห์หรือว่าพิสูจน์ความจน ก็สามารถไปลงรายชื่อช่วยได้นะคะ นี่แหละค่ะคือความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับภาคประชาชน และก็เพจบำนาญแห่งชาตินะคะ ในส่วนของการผลักดันเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน 60 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ